ที่พูดอย่างนี้เพื่ออะไร ก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าพระพุทธศาสนานี้ เป็นแต่เพียงศาสนาแห่งแขนงหนึ่งของพระเจ้าเท่านั้น ในพระพุทธศาสนานี้พระพุทธเจ้าปฏิเสธพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เราเองเป็นพระเจ้าด้วยตัวของเราเอง เราเองจะสิ้นทุกข์หมดทุกข์หรือจะมีทุกข์มีกรรมมีอะไรก็ตาม ก็ด้วยตัวของเราเองไม่มีใครจะมาดลบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นให้เราเป็นอย่างนี้ นี่ก็คือหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาสอนกันทั้งโลกสอนกันอยู่อย่างนี้ เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าทำไว้เป็นตัวอย่างและในที่สุดก็แนะให้เราประพฤติปฏิบัติตาม แนะก็ตั้งสูตรไว้หลายสูตรว่าให้ประพฤติปฏิบัติตามอย่างนี้ ปฏิบัติตามเป็นสูตรสำคัญก็คือมรรคแปด แปลว่าเมื่อปฏิบัติแล้วเป็นหนทางที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ได้ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เป็นคำครูของเป็นคำสอนของครู อยู่ในบ้านในเรือนนี่พ่อแม่สอนเราก็เพื่อไม่ให้ลูกนั้นเป็นทุกข์ให้ได้รับความสุข สอนให้ลูกทำงานบางทีลูกบอกว่าทำงานเหนื่อยเป็นทุกข์ แต่พ่อแม่บอกว่านี่แหละคือความสุขที่เกิดขึ้นจากการทำงาน ลูกต้องทำมาหากินเก็บหอมรอมริบทรัพย์สมบัติ เอาไว้เพื่อจับจ่ายใช้สอยสอนให้ประกอบสัมมาอาชีพ อะไรต่างๆเป็นหน้าที่ของพ่อแม่เป็นครูประจำบ้านคือทั้งแนะดีและนำดี ครูประจำสถาบันไม่ว่าสอนที่โรงเรียนสอนที่ไหนก็ตามที่เป็นสถาบัน คุณครูเหล่านั้นถ้ามีจิตวิญญาณของความเป็นคุณครูต้องอดทนสูงมาก พระอาจารย์หลวงพ่อพุทธทาสจึงอุปมาครูที่สอนในสถาบันในโรงเรียนเอาไว้ว่า คำว่าครู ที่สอนสถาบัน ที่สอนอยู่ในสถาบันที่สอนอยู่ตามโรงเรียนวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนี้หลวงพ่อพุทธทาสแปลครู ในระดับนั้นเอาไว้ว่าผู้เปิดถ้ำ ผู้เปิดถ้ำที่คุณโยมทุกคนที่เป็นครูที่นั่งอยู่ในที่นี้ เป็นนักเปิดถ้ำทั้งสิ้น ถ้ำที่มีลูกหินปิดอยู่ใหญ่โตมาโหฬารปิดปากถ้ำเข้าไม่ได้ คุณครูต้องมีขีดความสามารถสูงมาก หนักมากพยายามมากอดทนมากต่อสู้มาก เพื่อที่จะเอาลูกหินนี่ออกจากปากถ้ำไม่ได้เพื่อเปิดปากถ้ำเข้าไป ลูกหินคืออะไรลูกหินก็คืออวิชชาความโง่ความเขลา ความไม่รู้ที่ปิดบังปากถ้ำอยู่ถ้ำก็เหมือนกับลูกศิษย์ลูกหาของท่านนั่นเอง เมื่อท่านพยายามเปิดให้แสงสว่างคือปัญญาเข้าไปสู่จิตใจสู่สมองของลูกศิษย์ของท่าน เท่ากับว่าท่านเปิดความมืด ในถ้ำคือความไม่รู้ของลูกศิษย์ลูกหาของเรานั้นได้รับแสงสว่างได้รับปัญญา ถามว่าท่านเหนื่อยไหมต้องเหนื่อยต้องอดทนต้องปรับอารมณ์ ต้องทุกอย่างเพื่อจะให้ลูกศิษย์ของตัวเองนั้นเห็นแสงสว่าง ให้ลดความโง่เง่าเตาตุ่นให้มีปัญญาให้มีวิชาให้มีความรู้ แล้วก็ลดอวิชชาคือความโง่ลงไปให้ลูกศิษย์ของตัวเองของตนของตน เพราะคุณครูเหมือนหลวงพ่อพุทธทาสจึงบอกว่าคุณครูประจำสถาบันนั้นนะ เป็นการทำหน้าที่ที่หนักหน่วง เพราะต้องเป็นนักเสียสละอย่างสูงที่จะให้ลูกศิษย์ของตนเองนั้นมีวิชาความรู้ประสบการณ์ อะไรต่างๆที่คุณครูมีอยู่เปิดเผยหมด เรียกกันว่าเปิดปากถ้ำ แต่ถ้าคุณครูคนใดก็ตาม ไม่เปิดปากถ้ำ ไม่เปิดเผยความรู้ที่มีอยู่เขาไม่จัดว่าเป็นครูที่สมบูรณ์ อย่างบางทีมีนักเรียนบางคนที่มาที่วัดนี้ บอกว่าคุณครูไม่สอนที่โรงเรียนบอกว่าเพื่อนมาก คนมาก ถ้าเธออยากจะรู้ความละเอียดในวิชาต่างๆไปต้องไปเรียนพิเศษกับคุณครู แล้วก็เก็บเดือนหนึ่งประมาณ 400-500 อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้ไม่จัดว่าเป็นครูในความหมาย ในครูสถาบันเพราะเป็นครูไม่เปิดเผยเป็นครูที่เก็บหอมรอมริบ เป็นครูที่ เรียกกันว่าไม่เป็นครูที่สมบูรณ์ดังกล่าว เพราะคุณครูที่สมบูรณ์ในสถาบันนั้นต้องมีน้ำใจ กับลูกศิษย์ของตนเสมอไม่ปิดบังอำพราง วิชาความรู้แล้วก็ไป แบ่งปันกัน ระหว่างค่าของวิชาความรู้กลายเป็นการทำงานจ้างไปโดยที่ ไม่น่าจะเป็นไป อาตมาเคยจำคุณครูของอาตมาคนหนึ่งตอนเรียนอยู่ชั้นป.1 โน้น ชื่อคุณครูปานธุระจีน เป็นอาจารย์เป็นครูใหญ่ สมัยนั้นยังไม่มีคำว่าอาจารย์แพร่หลายเหมือนปัจจุบัน คุณครูปานธุระเจนนี่สอนป.1 เราก็เรียนป.1 เป็นครูใหญ่ สอนนี่เด็กนักเรียนสมัยก่อนก็มากพอสมควร ห้องหนึ่งก็ประมาณตั้ง40 คน คนไหนที่ตามเพื่อนไม่ได้ ตามไม่ทัน อ้าวคุณครูก็ให้คนที่ได้ที่ทำได้เลิกไปก่อนกลับบ้านก่อนก็เลิกตี 3สมัยก่อน 3 โมงเย็นเลิก คุณครูก็เอาครูไอเด็กนักเรียนที่มันเขียนไม่ค่อยได้นั่นแหละ เอามาสอนใหม่ สอนเลิกบ่าย 4 โมงเย็น ทำอยู่อย่างนี้ทั้งปีทั้งชาติ คุณครูปานนั้นก็ไม่ได้ไปหากำไรจากนักเรียนว่าฉันสอนพิเศษอย่างนั้นไม่มี สอนกันเรียกว่าถวายชีวิตเพื่อลูกศิษย์ของตัวเองก็ว่าได้ เด็กนักเรียนทั้งหมดนี่ เรียกคุณครู ทั้งหมดที่โรงเรียนที่อาตมาเรียนอยู่หนังสือนี่ใครเรียกครูไม่ได้ แต่เราเรียกครูปาน ครูพันครูนงอย่างนี้ถูกตบปากทันทีสมัยก่อน ต้องเรียกคุณครูเรียกคุณครูตลอดแล้วเรียกติดมาจนถึงปัจจุบันว่าเรียกคุณครูเรียกคุณครู แล้วคุณครูที่ยังเหลืออยู่คนหนึ่งที่สอนอาตมาก็คือครูประเสริฐไทยจำนงที่มาวัดบ่อยมาวัดทุกวันถ้าไม่เจ็บไม่ไข้ อันนี้ก็เป็นคุณครูที่สอนอยู่ชั้นป.4 สมัยก่อนตอนนี้ปลดเกษียณแล้ว มีลูกศิษย์อยู่คนเดียวที่บวชอยู่ที่วัดประดู่นี้ ก็มาทุกวันก็ว่าได้ นี่ก็เล่าให้ญาติโยมฟังว่าครูที่มีน้ำใจต่อลูกศิษย์ในสถาบันนั้นเปิดเผย ตอนอาตมาสอนโรงเรียนอยู่ก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน สอนอยู่หลายปีสอนพระสอนเณรไอ้รูปไหนที่ไม่ได้เรื่องได้ราว ก็ต้องพากันมาสอนใหม่เพื่อนเลิกไปเราก็พามาสอนใหม่นึกถึงคุณครูปานอยู่ตลอดเวลา ว่าคุณครูปานนั้นช่วยลูกศิษย์ลูกหาอย่างไร เราก็ให้ทำให้ได้เหมือนกับคุณครูที่เคยทำไว้เป็นตัวอย่าง อันนี้ก็ยังติดใจอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ว่าคุณครูช่วยลูกศิษย์อย่างไร องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครูประจำโลก ท่านสอนเรื่องอะไร พระอุลานาสาสนีอย่างที่ญาติโยมว่าไปเมื่อกี้เนี่ย สอนมากที่สุดก็สอนให้เห็นว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้านี่แหละสอนมากที่สุด คุณครูไม่ว่าที่บ้านที่โรงเรียนที่ไหนก็ตามที่เป็นคุณครูนั้นจะมีบทสรุปสอนอยู่ก็คือว่า ถ้าเรานึกถึงคนที่ไปหาปลาหามาแล้วเอามาให้กิน คนก็กินปลาหมดแล้วก็หาไม่เป็น แต่คุณครูทุกคนนี่สอนประเภทสอนวิธีหาปลาให้ลูกศิษย์ทั้งนั้นไม่ได้ไปหาปลามาให้ลูกศิษย์กินโดยตรง แต่สอนให้ลูกศิษย์นั้นรู้วิธีหาปลา แล้วลูกศิษย์ก็จะหาปลากินเป็นจนตายแต่ถ้าเราไปหาปลามาให้ลูกศิษย์กิน วันหนึ่งก็ได้กินเสร็จก็จบหาปลาไม่เป็นลูกศิษย์ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะพ่อแม่ทุกคนจะต้องสอนวิธีหาปลาให้ลูกหมายความว่าสอนวิธีทำมาหากินให้ลูก คุณครูในสถาบันนี้โรงเรียนนี่เห็นได้ชัดสอนวิชาต่างๆนี่เป็นวิธีสอนหาปลาทั้งนั้น สอนให้หาวิชาให้หาอาชีพทั้งนั้นใครเก่งทางไหนก็สอนไปในรูปแบบอย่างนั้น พระพุทธเจ้าก็สอนวิธีให้หาปลาเหมือนกัน หาวิชาความรู้ใส่ตนแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่มานั่งฟังอาจารย์สอนอย่างเดียวเอาพอเลิกสอนก็จบกันไปวางอย่างเดียว อาตมาเวลาเข้าค่ายคุณโยมที่วัดนี้บางทีโยมบอกว่า ไม่เห็นมีครูบาอาจารย์มาสอนเลย ไอ้นั่นมันสอนวิธีให้กินปลาเฉยๆที่วัดนี้มีนโยบายสอนวิธีหาปลา สอนเสร็จแล้วก็ไปหาเอาเอง ไปหาวิชาความรู้ไปหาข้อวัดปฏิบัติไปหาวิธีออกจากกองทุกข์อย่างไร อย่างนี้มันทำได้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่เรียกกันว่าคุณครูคุณครูนี่ต้องสอนวิธีการ แต่ถ้าเราสอนว่าเอาไอ้นั้นมาให้กินเอาไอ้นี่มาให้กินเหมือนญาติโยมมานั่งปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าสอนให้ โยมไม่รู้วิธีการปฏิบัติก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะเราต้องมีวิธีการว่าจะนำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นประโยชน์ได้ ตอนเวลามาเข้าใกล้ บางทีบวชชีพราหมณ์อย่างที่ญาติโยมปฏิบัติ มีคนโยมถามอาตมาว่าไม่มีวิทยากรเลยเหรอ พอไม่มีวิทยากร มีเท่านี้เลย เพราะว่าที่นี้มีวิธีแนะ ญาติโยมไปทำไม่ใช่มานั่งสอนกันทั้งวันทั้งคืนรูปนี้พูดเสร็จรูปโน้นต่อรูปโน้นพูดเสร็จรูปนั้นต่อ วางเสร็จแล้วก็จบจบกันไปไม่มีประโยชน์อะไรเลยอย่างนี้เป็นตัวอย่าง เพราะประโยชน์อยู่ที่นำวิธีมาปฏิบัติให้ถูกต้องก็จะเป็นประโยชน์ต่อปฏิบัติของตนของตนสืบไป วันนี้ก็ต้องขอ ประกาศยกย่องคุณครูทั้งหลาย ไม่ว่าท่านจะมีชีวิตอยู่หรือล้มหายตายจากไปแล้ว ขอให้ทราบโดยวิถีญาณใดๆ ว่าลูกศิษย์ทั้งหลาย ยังพากันเคารพบูชาพระคุณอยู่ตลอดเวลาทั้งคุณครูประจำบ้าน ทั้งคุณครูประจำสถาบันและทั้งคุณครูประจำโลก ขออนุโมทนาสาธุกับพี่น้องญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาร่วมกันปฏิบัติวันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่ถูกที่ควรแล้วขอให้ได้ดังสมความปรารถนาด้วยกัน ทุกท่านเถิด